อ่าวันนี้ก็วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่จะให้น้องจ๊ะจ๋ามาช่วยสอน เรียกว่า
Surf Skate ค่ะ
ค่ะ ต้องทำยังไงคะ เดี๋ยวขอบันทึกไว้นะคะหมอมาจะได้จำได้แต่ไม่ต้องถามหลายรอบมาหมอมาความจำสั้น
โอเค
โอเค
ก็คือตัว Surf Skate เนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นงูให้ได้ค่ะ
อ่ะ
ซึ่งเราอ่ะห้ามมองที่ตัวบอร์ดเราต้องมองด้านหน้าค่ะ
อ่าฮะ
ใช่แต่เราอ่ะต้องคิดให้มันเป็นตัว S
อ่ะสาธิตเลยลูกต้องเป็นไง เอาขาขึ้นยังไง
อ่ะ ก็คือขานะคะ เราจะถนัดด้านจริงๆที่ถูกวิธีคือจะถนัดด้านหน้า แล้วก็ไถ
อ่าฮะ
แต่
อ่าฮะ
มันจะยากค่ะ ซึ่งเดี๋ยว
อืม
แต่ว่าหนูเนี่ยถนัดแบบเอาด้านหลัง
อือฮึ
อ่า เพราะว่าครูสอนมาตั้งแต่ด้านหลัง
อือฮึ
เราก็นำขานะคะขาข้างขวา
อือฮึ
ส่วนใหญ่เขาจะถนัดข้างขวากันนะคะ
อือฮึ
เฉียงนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่เฉียงแบบนี้นะคะ
อืม
เฉียงนิดนึงอ่ะ นิดนึง
อืม
เหยียบตรงน็อตตัวหลังนะคะ
อ่าฮะ
ไถสองครั้งเอาขาไว้ที่น็อตค่ะ
สองครั้ง เอาขาไว้ที่น็อต
แล้วก็ต้องรีบพลิกขา
อ่าฮะ
เนี่ยเอาพลิกขาอย่างนี้
เราเราบิดตัวยังไงอะ
การพลิกขานะคะ ก็คือสมมุติว่าเราไถใช่ไหมคะ
อือฮึ
พอไถปุ๊บกำลังจะเอาขานี้
ค่ะ
ขึ้น
อ่าฮะ
ต้องรีบเอาขาเนี้ยพลิกอย่างนี้เลย
อ๋อให้มันไปทางอย่างนั้น
ก็คือแต่แต่พอสมมุติว่าขึ้น ก็คือเวลาขึ้นมันก็เอาพลิกอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
ปึ๊บ
แล้วค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันคดเคี้ยวได้ยังไงอะคะ
แล้วก็เอาขานี้ คะ
มันคดเคี้ยวได้ยังไงอะ
ก็คือ
กดหน้ากดหลังเหรอ
คดเคี้ยวถ้าเกิดว่าซื้อมาใหม่อ่ะ มันกำลังตึงมันแข็งอยู่ ก็ก็ต้องขันด้วย
อ๋อมันต้องปรับน็อตตรงนี้
ขัน ต้องขันให้มันง่ายค่ะ แล้วก็ให้เราอ่ะ กดหน้ากดหลังไว้
อืมอืม
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
อือฮึ
เนี่ย มันจะเลี้ยวได้
อ่าอ่า
แต่อย่างตัวหลัง ตัวหลังจะแข็ง เห็นไหมมันจะกดไม่ได้
อ๋อโอเคอ่ะโชว์รอบหนึ่งหนึ่งสองสามอืมผิวเลยผิวผิวอ่ะเดี๋ยวหม่าม้าจะลองดูนะคะจะทำได้เหมือนคุณลูกหรือเปล่า
ค่ะถ้าเกิดว่าเราปั๊มอ่ะ มันจะสร้างความเร็วไปให้เองเลย
โอเค
เอามาแล้ว
เริ่มนะ